ผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ในยุคปัจจุบันที่วิทยาการก้าวพุ่งไปข้างหน้า เราเปลี่ยนทัศนคติพร้อมกับสร้างความมั่นใจว่าโรคร้ายไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าประชาชนรู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง ทุกวันนี้เราจึงเห็นกระแสการออกกำลังกายกันมากขึ้น และรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพกันมากขึ้น โดยเชื่อว่าการดูแลตัวเองเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคร้ายได้ แต่ลืมไปแล้วหรือว่าไม่ใช่เฉพาะแค่โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตเราเท่านั้น เพราะบางครั้งโรคที่คิดว่าธรรมดาก็อาจฆ่าชีวิตของเราได้เช่นกัน จากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ไข้เลือดออกภัยร้ายที่ไม่ธรรมดา
ไข้เลือดออกให้4อันตราย4เพราะว่าเด็กมันไม่ค่อยมีภูมิต้านทานเท่าไหร่ ก็จะอันตรายนิดนึง
เขายังซุกซนนะคะเขาก็จะไม่สามารถเลือกได้ว่า ไปเล่นในที่อับมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสี่ยงกับการเป็นไข้เลือดออกของน้องก็ให้4คะแนน
4แต่ไม่ถึง5เพราะเชื้อตามนั่นเป็นชุมชนน่ะมันจะมาจากชุมชนเยอะแล้วถ้าเขตไม่ไปดูแลคือไปฉีดยาให้หรือไปเอาไซเบตเรามันก็ไม่หายเพราะพวกชาวบ้านเขาไม่ได้ทำอะไรมากมายเขาเพียงแต่ว่าอยู่เหมือนนั่นนะเขาไม่ได้รักษาตัวเขานะ
5ครับถ้ารักษาไม่ทันก็ตายครับ
ถ้าส่วนตัวผมคงให้แค่3เพราะว่าผม ไม่เคยเจอคนใกล้ตัวเป็น
4ถ้าไม่ป้องกันมันก็ตายได้เหมือนกันนะคะเคยเป็น2ครั้งแล้วป้องกันแบบบางทีก็ห้องเวลาตอนเย็นเราก็รีบปิดห้องอย่าให้ยุงเข้าอะไรเงี้ยค่ะ
ให้3ครับเพราะว่าแบบมันอันตรายแล้วก็เป็นเกิดจากสัตว์ที่มันมีอยู่ทั่วไปฮะ แล้วมันก็สามารถเกิดได้แล้วก็ การเพาะพันธุ์มันก็แบบดี
ให้4ครับ เพราะว่ามันสามารถเกิดได้ง่ายตามแหล่งน้ำมันสามารถเกิดได้ง่ายครับมันเพาะพันธุ์ง่าย4เหมือนกันฮะ เพราะว่ามันก็เกิดง่ายครับแล้วก็ถ้าเราไม่เลี้ยงปลาเราก็ ถ้าเรามีบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆเราก็อาจจะโดนยุงกัดก็ได้ถ้าเราไม่มีปลาเลี้ยงอยู่ตรงบ่อน้ำอะครับ เพราะปลาได้ช่วยกัดไข่ของยุงที่ฟักลงในน้ำอะฮะ
ไข้เลือดออกเนี่ยเริ่มเป็นข่าวเนี่ยพี่ว่าประมาณสัก15 ปีที่แล้วนะคะ 2542 ประมาณนั้น 2542 2543 ช่วงนั้นเนี่ยถ้าจำได้เราจะได้ยินข่าวอันนึงที่ทั่วโลกก็ให้ความสนใจก็คือเรื่องของโลกร้อน เรื่องของ climate change นะคะ แล้วก็ประกอบกับ ในบางพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยนะคะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคใต้นะคะ
ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น endemic area คือเป็นโรคที่มันมีพื้นอยู่ในนี้อยู่แล้ว ที่มีไข้เลือดออกเกิดขึ้นมาในพื้นที่ของเรา แล้วก็เป็นได้ตลอดทั้งปี แต่จะมากในช่วงที่มีฝนตก เพราะฉะนั้นในช่วงที่จะพบบ่อยๆ ก็คือช่วงตอนต้นปีมาสักมกรากุมภามีนาเมษาตอนนั้นจะเริ่มฝนตกมากที่ภาคใต้ มันก็จะมีปัญหาว่าก็จะมีเคสไข้เลือดออกรายงานเพิ่มขึ้นในช่วงภาคใต้ก่อน หลังจากนั้นก็จะมาพบแถวภาคกลางก็คือแถวกรุงเทพแถวที่เป็นฝนตกแล้วเริ่มน้ำขังอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายพอเข้าช่วงพีคจริงๆก็คือช่วงประมาณสักตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพีคของไข้เลือดออกทั่วประเทศ
ครั้งแรกเลยตั้งแต่ปี 2501 เนี่ยนะคะจะมีน้อยมากเลย 3,000 ราย มาสูงสุดจริงๆ ปี 2530 ซึ่งมีประมาณ 180,000 รายนะคะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเป็นอันดับ2เลยค่ะที่มีคนป่วยถึง 150,000 ราย
ปลายปี 55 เนี่ยเราพบว่าอัตราป่วยไข้เลือดออกไม่ได้ต่ำ มันมียังค้างอยู่ค่อนข้างสูงมากโดยเฉพาะบางพื้นที่เนี่ยเราเลยเชื่อว่าปี 56 จะระบาดแล้วมีการเตือนคุยกันในกระทรวงสาธารณสุขเองโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเองได้รับข้อมูลเหล่านี้ก็เลยมีมาตรการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆแต่ขนาดเตรียมตัวแต่เนิ่นๆจำนวนผู้ป่วยก็ยังมหาศาลเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยคือเกิดอยู่ทุกครัวเรือนและทุกบ้านเพราะว่าพวกนี้หลักๆคือเกิดที่โดยยุงลายบ้านกัดแล้วก็อาจจะมียุงลายสวนบางส่วน
เท่าที่ฟังดูก็เหมือนกับว่าไข้เลือดออกจะเป็นโรคที่มีการระบาดแบบธรรมดาทั่วไป แม้จะมีอัตราผู้ป่วยสูงมาก แต่ก็ไม่ร้ายแรงหรือน่ากลัวอะไร แค่ระวังไม่ให้โดนยุงกัดก็น่าจะเพียงพอแล้ว ทว่าน่าเสียดายที่อันตรายของไข้เลือดออกไม่ได้มีเพียงแค่นั้น
ที่สำคัญก็คือว่ามีคนเสียชีวิตจากไข้เลือดออก ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า ไข้เลือดออกเป็นแล้ว ถึงขนาดจะต้องตายเลยเหรอ นะก็มีการตื่นตัวกันมากนะคะ รู้สึกว่าตอนที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงเป็นวัยรุ่นค่ะที่เสียชีวิต
ตอนแรกเนี่ยเป็นของเด็กหมดเลย ตอนหลังผู้ใหญ่ 10% 20% จนกระทั่งรู้สึกว่าตั้งแต่ปี 2554 เนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่กับเด็กเป็นเท่าๆกันเลยนะคะ เราแบ่งกันที่อายุ 15 ปีเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ ถ้าต่ำกว่า 15 ก็เป็นเด็ก ตอนนี้เนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นประมาณสัก 54% แล้วค่ะ แล้วก็กลุ่มอายุที่เป็นสูงสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็คือ 15-25 นะคะ ในเกือบทุกภาคของประเทศไทย รองลงมาก็เป็น 10-14 แล้วก็ 25-34 นะคะงั้นจะเห็นว่ามีกลุ่มเด็กนิดเดียวคือ 10-14 แต่ 15-35 เนี่ยเป็นเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องระวังนิดนึง เท่าที่ฟังเนี่ยก็รายงานจากเชียงใหม่อายุมากที่สุดเนี่ยก็ 90 ปีนะคะ ส่วนอายุต่ำสุดเนี่ยนะคะก็ พอเกิดออกมาก็เป็นเลยเป็นตั้งแต่ในท้องแม่เลยคือคุณแม่เขาตั้งท้องได้9 เดือนกำลังจะคลอดพอดีคุณแม่เนี่ยเป็นไข้เลือดออก7 วันก่อนคลอดพอดีนะคะตอนนี้ก็วันที่7คุณแม่ช็อกพอดีเลยคุณหมอก็เลยผ่าเอาหนูน้อยออกมาเมื่อตอนประมาณสักมีนาปีที่แล้วนะคะ หนูน้อยออกมาก็เป็นเด็กผู้ชาย 3.5 กิโลกรัมนะคะแต่ว่าไม่หายใจ นะคะเกล็ดเลือดเนี่ยต่ำเหลือ 40,000 เองก็เรียกว่าเป็นมาตั้งแต่ในท้องเลยนะคะเพราะฉะนั้นต่ำสุดเนี่ยก็เป็นตั้งแต่ในท้องไม่ใช่แรกเกิดนะคะเป็นตั้งแต่ในท้อง
พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บเนี่ยนักข่าวก็ต้องไปหาข้อมูล ก็ไปเจอว่าข้อมูลที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่โดยสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเนี่ยก็คือจริงๆเขาเผยแพร่แต่ว่าเผยแพร่ ในกลุ่มของคนที่ทำงานด้านการแพทย์และสาธารณสุข เขาเห็นอยู่แล้วว่ามันมีสัญญาณว่าตัวเลขของการป่วยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อความเชื่อเก่าถูกทำลายด้วยความจริงที่พิสูจน์แล้วว่าไข้เลือดออกไม่ได้เป็นโรคที่คุกคามเฉพาะกับเด็กเท่านั้น ผู้ใหญ่เองก็สามารถล้มหายตายจากกันแบบไม่ทันตั้งตัวได้เช่นกัน แต่การกระจายตัวสู่ผู้ใหญ่ไม่ใช่แค่พิษร้ายอย่างเดียวของโรคไข้เลือดออกเท่านั้น ยังมีสาเหตุที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนเกิดความประมาทจนถึงขั้นเสียชีวิต ติดตามต่อช่วงหน้าจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ไข้เลือดออกภัยร้ายที่ไม่ธรรมดา
เชื้อไข้เลือดออกคือเดงกีนะครับมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ไข้เชื้อไวรัสเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 4 serotype นะครับ serotype 1 2 3 และก็ 4 เพราะฉะนั้นแต่ละ serotype เนี่ยจะมีการติดเชื้อแต่ตัวพาหะที่นำเชื้อเหล่านี้มาสู่คนได้คือยุงลาย ซึ่งประมาณเกือบ 100% นะครับมีอยู่ 2 ชนิดที่เป็นหลักๆคือประมาณ 80% เนี่ยเป็นยุงลายบ้าน แล้วก็อีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% เนี่ยเป็นยุงลายสวน
ไข้เลือดออกเนี่ยมันเกิดจากไวรัสเดงกีแต่ว่ามันต้องเป็นการติดเชื้อซ้ำนะคะคือเมื่อกี้ที่ได้บอกว่ามีไวรัส4ชนิดถ้าติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรุนแรงถ้าจะเป็นได้เนี่ยโอกาสต้องติดเชื้อซ้ำแต่นี้ก็คือเรามีการควบคุมป้องกันที่ดีขึ้นนะคะแต่คิดว่ายังดีไม่พอค่ะคือแต่ก่อนเนี่ยมันติดเชื้อเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เด็กอายุ14ปีเนี่ยติดเชื้อ2ครั้งเนี่ย ก็เป็นไปหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราควบคุมป้องกันดีขึ้นมากเลยนะคะแต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยนะคะมันยังไม่หมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การติดเชื้อครั้งที่2ห่างจากครั้งแรกเนี่ยมันนานออกไปคือแทนที่จะติดหมดภายในอายุ15ปีเนี่ยมันก็ไปติด18มั่ง20มั่ง22มั่งครั้งที่2ก็เลยเป็นไข้เลือดออกด้วย
ติดเชื้อครั้งแรกอาการอาจจะไม่รุนแรงอาจจะคิดว่าเป็นเหมือนไข้หวัดหรือว่าอะไรต่างๆแต่พอถ้ามันมีการติดเชื้อซ้ำยุงตัวอื่นมากัดแล้วเป็นคนละ serotype มันอาจจะมีการกระตุ้นทำให้เกิดการที่มีปฏิกิริยารุนแรงกลายเป็นไข้เลือดออกที่มันรุนแรงที่เป็น dengue shock หรือว่า dengue hemorrhagic fever อย่างที่เป็นที่บอกว่ามีเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าอะไรต่างๆอย่างที่เป็นซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อครั้งที่2
ในการระบาดของเชื้อเดงกีไวรัสเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยบางทีเชื้อมันไม่เหมือนกัน ปีนี้เป็นเดงกี1ก็ป้องกันกันใหญ่เลย ปรากฏว่าอีกปีเป็นเดงกี3อันนี้มันก็เป็นตัวยากอย่างหนึ่งที่ทำให้การคิดค้นวิจัยเรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยบางทีก็ยังไปไม่ได้มากนัก
เรามี 1 2 3 4เนี่ยนะคะคือเท่าที่สังเกตดูเนี่ย ตัวเดงกี3เนี่ยนะคะไม่ค่อยติดเชื้อเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่แต่ว่าเวลาติดเชื้อที่ไรจะมีมากทุกทีเลยอย่างเมื่อกี้ที่บอก 2530 เดงกี3ก็เยอะ ปีที่แล้วเดงกี3ก็เยอะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าประชากรบางส่วนเนี่ยไม่เคยเจอเดงกี3เลยไม่มีภูมิต้านทานพอเดงกี3มาเนี่ยก็เลยเป็นกันมากเลยนะคะผู้ใหญ่ก็เป็นเด็กก็เป็น
ที่เราพบเริ่มต้นเนี่ยเราพบ serotype 1เป็น serotype หลักก่อนนะครับแล้วเราก็พบ serotype ที่2ตามมา serotype ที่2เนี่ยเราพบว่ามันมีความรุนแรงสูงเมื่อเทียบกันกับ serotype อื่นนะครับแล้วพอเป็น ตอนหลังมาเจอว่าเป็น serotype ที่3ที่4เนี่ยเราพบว่าใน serotype ที่3เนี่ยมันมีความรุนแรงในแง่ของการมีผลทำให้ตับวายมากกว่า serotype อื่นๆ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้ไปหาหมอเลยนะคะหรือว่าไม่ได้ไปตรวจติดตามปล่อยให้ช็อกนานนะคะช็อกนานแล้วก็พอมาหาหมอเนี่ยเรียกว่าอวัยวะภายในเนี่ยมันไม่ทำงานแล้วตับไตวายไปหมดแล้วนะคะก็ช้าเกินไปเพราะอวัยวะวายไปแล้วเนี่ยเราจะให้กลับคืนมามันก็ยากนะคะคือหนึ่งเนี่ยก็วินิจฉัยไม่ได้นะคะแล้วพวกที่เสียชีวิตอีกอันหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นในผู้ใหญ่เยอะแล้วก็มีโรคประจำตัว
คนที่เสียชีวิตเนี่ยหลัก137รายที่เราพบเนี่ยเป็นคนที่โตหมายถึงว่าไม่ใช่เด็กเล็กเพราะส่วนใหญ่พอเป็นเด็กเล็กเนี่ยพ่อแม่จะสนใจ <laughs> รีบพาไปแต่เนิ่นๆแต่พอเป็นคนโตปั๊บบางทีไปซื้อยากินเองไปรักษาตัวเองคิดว่าเป็นไข้หวัดแล้วบางคนเนี่ยมีอย่างผู้หญิงบางคนกลายเป็นตอนที่เป็นไข้เลือดออกมีประจำเดือนมีเลือดออกมากโดยไม่รู้ว่าเป็นไข้เลือดออกแล้วพอเป็นหนักปุ๊บตอนไปรักษาอาการมากจนกระทั่งมันช่วยไม่ไหวแล้วเกล็ดเลือดต่ำมากหรือว่ามีการเสียเลือดมากแล้วก็บีบเลือดออกในส่วนต่างๆที่อวัยวะสำคัญมันทำให้เกิดช็อกแล้วก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นบางทีมันเป็นการรักษาช้าเกินไปการดูแลเบื้องต้นมันเลยทำให้มีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ครับ
ลักษณะเฉพาะของไข้เลือดออกก็คือไข้สูงลอยเลยคือสูงกินยาลดไข้มันลงมานิดเดียวไม่ค่อยลงมากนะคะหมายความว่ายาลดไข้ที่เราแนะนำก็คือพาราเซตามอลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอันนี้ไข้ก็จะไม่ลงนะคะเราจะให้ดูแลตัวเองประมาณสักหรือดูแลที่บ้านเนี่ยครอบครัวดูแลกันเองประมาณสัก2วันค่ะแต่ว่าใน2วันนี้เนี่ยนะคะอาการที่จะสอบไปว่าคิดถึงไข้เลือดออกก็คืออาการเลือดออกนะคะแต่ต้องดูดีๆนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นจุดแดงๆที่ผิวหนังเป็นจุดเลือดออกใต้ผิวหนังอะค่ะมันมีไม่เยอะนะคะมันจะอยู่ตามซอกคอซอกรักแร้หรือตรงหน้าอกหรือหลังอะไรเงี้ยนะคะหรือแขนขาก็พอมีที่หน้าก็พอมีนะคะจุดแดงๆถ้ามีอย่างเงี้ยก็น่าคิดถึง แต่ถ้าอาการเลือดออกมากหน่อยแต่ไม่ค่อยเจออย่างเงี้ยนะคะก็อย่างเช่นเลือดกำเดาไหลเลือดออกตามไรฟันอาเจียนเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือดนะคะหรืออาเจียนดำถ่ายดำอันนี้ก็เรียกว่ามีเลือดออกอันนี้ก็ให้คิดถึงมากถึง
หากสังเกตเห็นว่าคนไข้มีอาการเจ็บป่วยอย่างเห็นได้ชัดก็คงไม่มีใครลังเลที่จะนำส่งแพทย์แต่หากอาการดีขึ้นก็คงไม่มีใครคิดจะไปหาหมอทว่าอาการไข้ที่ลดลงนั้นอาจเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างที่กำลังไปสู่ระยะช็อกก็เป็นได้
ระยะที่ช็อกเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ประชาชนเนี่ยไม่ทราบนะคะแพทย์พยาบาลถ้าไม่มีประสบการณ์จบใหม่ๆก็ดูไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าคนไข้ช็อกเนี่ยจะสติดีพูดได้รู้เรื่องนะคะทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่รู้เลยว่ากำลังช็อกต้องมาโรงพยาบาลต้องวัดความดันจับชีพจรถึงจะทราบว่าช็อกนะคะไม่งั้นถ้าดูเผินๆไม่ได้วัดความดันจับชีพจรเนี่ยเขาก็พูดกับเราได้ถามตอบได้เหมือนคนเพลียไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนไม่ได้กินข้าวสัก3วันหมดแรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นการช็อกเนี่ยมันจะลำบากงั้นเราก็คงจะต้อง ในฝากฝ่ายของประชาชนเนี่ยเราก็ต้องให้เขาข้อความที่จะสื่อไปถึงก็คือว่าถ้ามีไข้หลายๆวันพอไข้ลงแล้วอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นอาการของช็อกก็ได้
Shock syndrome ก็คือหมายถึงว่ามีอาการหลาย ๆ อย่างร่วมกัน มันทำให้ในเคสที่ dead ทั้งหมดเนี่ยที่เราดูทั้งหมดแล้วนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น dengue shock syndrome คือมีอาการรุนแรงทั้งอวัยวะหลาย ๆ อย่างล้มเหลว
นั้นส่วนใหญ่จะอาการมันไม่เด่นชัดนะคะมันจะดูเปรี้ยๆเปรี้ยๆเนี่ยคือสาเหตุว่าทำไมคนไข้ถึงมาช้าหรือถึงเสียชีวิตเพราะว่าคือคล้ายๆกับว่า ไม่ได้เอะใจอะว่านี่คืออาการช็อกอะคือรู้สึกก็ยังไหวยังไหวอะไข้ลงแล้วอาการไม่ดีขึ้นนั่นอาจจะมีอาการช็อกแต่นี้ถ้าสงสัยไว้เนี่ยนะคะก็อันแรกก็คือไม่ค่อยมีไข้นะคะแต่มีไข้ก็พอมีได้เหมือนกันแนะนำจะทำยังไงนะคะพวกนี้เรารู้สติดีใช่ไหมคะให้กินน้ำเกลือแร่ค่ะเดี๋ยวนี้เขามีผงซองขายแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคะก็เอาอย่างน้ำอัดลมซึ่งไม่มีสีนะคะไม่ได้โฆษณานะคะอย่างสไปซ์หรือว่าเซเว่นอัพหรืออะไรเงี้ยหรือน้ำส้มอะไรเงี้ยเพราะอันนี้จะมีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือแร่ด้วยนะคะหรือถ้าให้ดีเนี่ยผงเกลือแร่ที่สำหรับโรคท้องเสียค่ะขององค์การอนามัยโลกหรือรสส้มรสสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยนะคะกวนใส่แก้วแล้วก็ให้เขาจิบทีละอึก2อึก3อึกก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะได้แก้วนึง 200-300 ซีซีเนี่ยก็อาจจะช่วยอาการช็อกเพราะอาการช็อกนี่ก็คือว่า มันไม่มีน้ำไม่มีเลือดอยู่ในระบบไหลเวียนพอเราดื่มน้ำเกลือแร่เข้าไปเนี่ยนะคะก็จะทำให้มีน้ำเข้าไปบ้างดูดซึมเข้าไปได้บ้างพอช่วยได้ห้ามให้ยาลดไข้สูงอย่างไอบูโปรเฟนหรือแอสไพรินหรือบางทีเนี่ยบางคนจะให้สเตียรอยด์บางคนไปกินยา แผนโบราณซึ่งจะมียาลดไข้สูงเนี่ยปนอยู่ด้วยพวกนั้นเนี่ยจะลำบากไข้อาจจะลดจริงนะคะแต่ว่าอันนั้นน่ะอาจจะไปกัดกระเพาะทำให้เลือดออกมากในกระเพาะอาจจะทำให้ตับไตวายก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรืออะไรก็ตามเนี่ยยาลดไข้ที่เราแนะนำอย่างเดียวคือพาราเซตามอลแล้วก็ใช้เช็ดตัวเอานะคะเอาน้ำอุ่นๆถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเช็ดตัวก็ลำบากนะคะอาบน้ำเลยค่ะนะคะสมมุติว่าอาบน้ำอุ่นๆหน่อยไม่ก็น้ำที่ไม่เย็นนะคะถ้าสมมุติมีฝักบัวเนี่ยอาบฝักบัวเนี่ยเอาน้ำอุ่นๆหน่อยเนี่ยจะรู้สึกสบายขึ้นไข้จะลงแล้วดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะคือหมายว่าจะได้กินน้ำเข้าไปเยอะๆความร้อนมันจะได้แพร่กระจายมาอาจจะปัสสาวะบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยนี่คือการดูแลเบื้องต้น นะคะถ้าไม่อาเจียนไม่ปวดท้องอะไรเงี้ย
และจากจำนวนผู้ป่วยที่เคยพุ่งสูงถึงหลักแสน อาจทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องรับมืออย่างหนัก หน่วยงานสาธารณสุขจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร การรับมือกับไข้เลือดออกควรเป็นหน้าที่ของหน่วยงานสาธารณสุขเพียงอย่างเดียวหรือ ติดตามช่วงหน้าจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ไข้เลือดออกภัยร้ายที่ไม่ธรรมดา เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของการแพทย์ไทยที่ในแง่ของการรักษาเราสามารถทำได้ดีในอันดับต้นๆของโลก
ประเทศเราเนี่ยมีระบาดมานานและคุมไม่อยู่แต่ว่าเราเชี่ยวชาญในการรักษางั้นอัตราป่วยตายของประเทศไทยเราเนี่ยต่ำที่สุดในโลกเลยค่ะ ประเทศอื่นๆที่เขาระบาดใหม่เนี่ยนะคะอัตราป่วยตายเขาเนี่ยอาจจะ 5% 10% หรือถึงสูงสุดประมาณ 30% ก็มีนะคะคือป่วย100คนตาย30ของเราป่วย 1,000 คนตายคนเดียว
วัคซีนตอนนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยโดยบริษัท Sanofi Pasteur นะครับเขาผลิตร่วมกันเดิมเขารับเทคโนโลยีกับจากทางมหาวิทยาลัยมหิดลมา แล้วก็ผลิตเนี่ยก็มีการทดสอบในคนไปแล้วในเฟส 3 เฟส 4 นะครับแต่แค่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย ความพึงพอใจสำหรับ serotype 2ยังไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่แล้วก็แต่พอตอนหลังพอเขาศึกษาต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาพบว่าถึงแม้ว่าการผลตอบสนองใน serotype 2ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผลภาพรวมเนี่ยเขาพบว่ามันทำให้อัตราป่วยความรุนแรงในความป่วยเนี่ยลดลงและอัตราการนอนโรงพยาบาลเนี่ยลดลงถึง 8-90% เขาก็ยังคิดอยู่ว่าอาจจะนำวัคซีนเนี้ยมาใช้หรืออะไรต่างๆไงซึ่งอันนี้ต้องแล้วแต่นโยบายของคณะกรรมการวัคซีนของประเทศนะครับว่ามองประเด็นแล้วก็ผลความคุ้มค่าแล้วก็สิ่งที่ต้องลงทุนสำหรับเรื่องนี้ระยะยาวเป็นอย่างไร
อย่างที่ โรงพยาบาลเด็กของเราเนี่ยก็เป็นศูนย์ความร่วมมือในการรักษาโรคไข้เลือดออกขององค์การอนามัยโลกกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ย ถ้าประเทศไหนเขาระบาดมาเนี่ย ทางองค์การอนามัยโลกหรือประเทศนั้นเขาก็จะขอร้องมาทีมของเราก็จะไปช่วยในการวินิจฉัยรักษาเพราะว่าถ้าเราวินิจฉัยได้แรกๆเนี่ยนะคะติดตามไปกันไม่ให้เขาช็อกก็ได้นะคะแต่เราต้องมีวิธีการ
ทั้งที่การแพทย์เรื่องไข้เลือดออกของประเทศไทยอยู่ในขั้นดีเยี่ยม แต่จำนวนผู้ป่วยยังสูงอยู่ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ไข้เลือดออกเข้ามาโจมตีสุขภาพคนไทยได้ทุกปี แล้วใครควรยื่นมือเข้ามาจัดการแก้ไข
เราบอกว่าเราดูแลรักษาดีครับแต่เรายัง control เรื่องการควบคุมการควบคุมยุงไม่ได้ดีเพราะว่า เมนหลักคือยุงทั้งหมดอยู่ที่ในบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการดูแลรักษามันคือการป้องกันคือการควบคุมไม่ให้เกิดยุงกัดซึ่งต้องเกิดในทุกครัวเรือนและทุกบ้านซึ่งเป็นภาระของทุกๆคนที่ทำงานร่วมกัน
ร่วมด้วยช่วยกันบ้านใครบ้านเขาช่วยกันกำจัดพ่อแม่ยุงลายลูกน้ำยุงลายหรือเอายุงทุกชนิดเลยก็ได้นะคะเพราะยุงไม่ใช่มียุงลายอย่างเดียวยุงลายเนี่ยจะชอบอยู่ในบ้านรอบๆบ้านน้ำใสสะอาดนะคะ แล้วก็กัดกลางวันแต่เรายังมียุงรำคาญอีกกัดตอนเย็นอยู่ตามชายทุ่งนะคะอยู่ตามน้ำคลำน้ำสกปรกพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นยุงดีนะคะนำไข้สมองอักเสบอีกเข้าป่าก็มียุงมาลาเรียอีกอะไรเงี้ยถ้ายังไงยังไงก็กำจัดยุงให้หมดทุกคนต้องช่วยกัน
ยุงตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอยากบอกว่ายุงตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ยไข่ได้ประมาณ 3-4 ครั้งต่อช่วงชีวิตหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งประมาณ100กว่าฟองเพราะนั้นในช่วงชีวิตหนึ่งเขาไข่ได้ประมาณ 500-800 ฟอง ต่อชีวิตหนึ่งที่เขาอยู่ประมาณปกติ 4 อาทิตย์ 3-4 อาทิตย์ยุงตัวเมียมีอยู่แสดงว่ามันอาจจะมีไข่อยู่ไหนก็ได้เราไม่ได้ไปดูมันก็อาจจะมีลูกน้ำยุงลายที่ฟักจากตรงนั้นมาแล้วมันก็กลายเป็นแหล่งแพร่งั้นเราต้องทำทั้งหมดครับทั้งกำจัดแหล่งแพร่กำจัดลูกน้ำยุงลายแล้วก็กำจัดยุงตัวแก่เก็บให้หมดถ้าเราไม่เก็บไม่หมด มันก็จะเป็นแหล่งที่จะทำให้ยุงไข่อยู่แล้วก็มันก็เป็นรุ่นถัดไปรุ่นถัดไปไม่ใช่ตัวเดียวมันเป็นร้อย
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องช่วยกันว่าไม่มองไข้เลือดออกในมิติของสุขภาพเพียงด้านเดียว เพราะพี่มองว่าไข้เลือดออกนี่ยังมีมิติเรื่องของการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัย การใช้ชีวิตบางทีเนี่ยแค่คนไทยเนี่ยคิดว่าเฮ้ยกินแตงโม เปลือกหนึ่งกินเสร็จก็โยนเขวี้ยงทิ้งไม่เป็นไรหรอก แต่คุณไม่รู้หรอกว่าไอ้เปลือกแตงโมที่คุณเขวี้ยงทิ้งไปเนี่ยถ้าฝนตกลงมามันก็ขังน้ำไว้แล้วคนก็เดินเหยียบย่ำผ่านไปมั่งเห็นไปมั่งน้ำก็ขังอยู่อย่างนั้นแต่มันเป็นแหล่งบ้านจัดสรรหรือคอนโดชั้นดีของยุงลายที่มันจะไปวางไข่
หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่คือ1กรณีที่มีการระบาดหรือว่ามีการเมื่อมีผู้ป่วยอย่างนั้นเขาต้องไปควบคุมเพราะแสดงว่าควบคุมไม่อยู่เขาก็จะไปที่บ้านพักของคนไข้และรอบๆบ้านอีก100 เมตรมาตรการเหล่านั้นเนี่ยจริงๆกฎหมายด้านการควบคุมโรคถูกส่งผ่านไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการพ่นยุงอยู่แล้ว
สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องเดียวก็คือไม่ให้มองว่าเป็นเรื่องที่ น่าตื่นกลัวนะไม่ให้เกิดการตื่นกลัวแต่ต้องบอกให้สังคมรู้ว่าโรคนี้ป้องกันได้ และป้องกันได้ด้วยอะไรไม่ใช่ด้วยการไปวิ่งข้างนอกป้องกันได้จากพฤติกรรมของตัวเองที่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สื่อก็พยายามนะคะที่จะเสนอควบคู่กันไป
พบบ่อยๆว่า ที่ไปเจอลูกน้ำยุงลายในแบบประเภทจัดสถานที่ให้น่าอยู่ก็เลยมีแจกันดอกไม้มีพลูด่างแม้น้ำนิดนึงไงเราไม่ได้ดูแลประจำครับมันก็ไปไข่ได้เหมือนกัน
ข้างบ้านหน้าบ้านในชุมชนที่ไม่มีคนรับผิดชอบเนี่ยต้องทำนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเองอสม.เองเนี่ยก็มีงานเยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลทุกแห่งทุกหนได้ไม่ให้มียุงได้อันนี้ค่ะสำคัญที่สุดแต่ว่าเรามักจะละเลย
การจัดการกับลูกน้ำยุงลายคือหน้าที่ของประชาชนทุกคนไม่มีใครรู้จักและรักบ้านของเราได้ดีไปกว่าตัวเราเองอีกหนึ่งอย่างคือการไม่ประมาทกับโรคไข้เลือดออกว่าเป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดาที่เกิดขึ้นกับเด็กอีกต่อไป
ไข้เลือดออกยังเป็นเรื่องที่อยู่ในภูมิภาคนี้อีกนาน ในประเทศไทยนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยเพราะนั้น สิ่งสำคัญของการป้องกันไข้เลือดออกยืนยันครับ ประชาชนต้องพึ่งตนเองด้วยประชาชนพึ่งตัวเองคือทุกครัวเรือนต้องดูแลและกำจัดลูกน้ำยุงลายในบ้านท่านกำจัดยุงตัวแก่ในบ้านท่านและรอบๆบ้านส่วนพื้นที่สาธารณะหรือปัญหาเมื่อมีเกิดผู้ป่วยที่ระบาดขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งท้องถิ่นทั้งสาธารณสุขต่างๆก็ต้องไปจับมือร่วมกันในพื้นที่และรวบรวมการควบคุมเมื่อมีผู้ป่วยรายแรกต้องไม่ทำให้เกิดระยะระบาดต่อในอนาคตในชุมชน
ถ้าถามว่าไข้เลือดออกเป็นเรื่องใหญ่ไหมพี่คิดว่าน่ากลัวกว่าเอดส์นะถ้าคิดในแง่ของคนป่วยที่เพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ยมันมากกว่าเอดส์ ในแต่ละปีเพราะเอดส์เนี่ยคุณไปมีพฤติกรรมคุณก็ป้องกันด้วยการใส่ถุงยางอนามัยแต่ถามว่าคุณต้องใส่ชุดอะไรไปล่ะป้องกันไม่ให้ยุงกัดมันไม่มีอ่ะ